สวัสดีครับเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้มาพบกับครูเด่นในรายวิชาอาเซียนศึกษานะครับเด็กๆเรายังอยู่ในเรื่องของกำเนิดอาเซียนนะครับ เราพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังครับเด็กๆไปกันเลยนะครับ จุดกำเนิดอาเซียนนะครับเด็กๆก็คือเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 ผู้ก่อตั้งอาเซียนประกอบไปด้วย รัฐมนตรีต่างประเทศก็มีประเทศอะไรบ้างครับเด็กๆมีประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทยของพวกเรานี่เองนะครับ แล้วก็ได้ลงนามในปฏิญญากรุงเทพ ณ วังสราญรมย์ อยู่ที่กรุงเทพหรือประเทศไทยของพวกเรานี่เองครับเด็กๆฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรครับสัญญาที่เขาลงนามกันนะครับมีทั้งหมด 5 ประเทศนี้นะครับเด็กๆแล้วก็มีผู้นำคณะรัฐมนตรี 5 ประเทศที่เขานั่งรวมกันแล้วก็ถ่ายรูปเป็นอะไรครับ เป็นหลักฐานนะครับเด็กๆต่อไปก็คือต่อมาเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมของทุกปีเลยนะครับเด็กๆก็ถือว่าเป็นวันอาเซียนนะครับ ทีนี้เด็กๆคือไงครับอาเซียนหรือชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อเต็มของเขาเลยก็คือ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเด็ก เด็กจำได้ไหมครับพูดพร้อมครูเด่นพร้อมกันนะครับเด็กๆสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเด็กๆเก่งมากเลยครับ มี 10 ประเทศสมาชิกนะครับเด็กๆเราก็จะมาดูว่าอะไรครับ ประเทศสมาชิกของพวกเราเนี่ยเข้าร่วมใน วันที่เท่าไหร่แล้วก็พ.ศ. หรือพุทธศักราชที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับเด็กๆแล้วก็จะมาเรียนรู้ของเรื่องธงชาตินะครับเด็กๆเด็กๆจะได้จำได้ด้วยนะครับเด็กๆเราไปดูประเทศที่หนึ่งเลยนะครับเด็กๆก็คือประเทศบรูไนดารุสลาม เขาเข้าร่วมเป็นสมาชิก ในวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2527 นะครับเด็กๆ ก็คือไปครับมาดูธงชาติของเขาก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเด็กๆเด็กๆจำให้ได้นะครับวันนี้ครูเด่นจะไม่ได้บอกนะครับเด็กๆให้เด็กๆจดจำเองว่าอ๋ออันนี้มันคืออย่างนี้สีนี้อันนี้อย่างนี้นะครับเด็กๆโอเคนะครับ ต่อไป ประเทศที่ 2 ก็คือประเทศกัมพูชานะครับเด็กๆกัมพูชาเนี่ยเข้าร่วมเป็น สมาชิก ในวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2542 นะครับเด็กๆธงชาติของเขาก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเด็กๆต่อไปประเทศที่ 3 ก็คือประเทศอินโดนีเซียนะครับเด็กๆเขาเข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียนในวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 นะครับ ก็มี แบบนี้นะครับเด็กๆเป็นไงบ้างครับประเทศนี้จำได้ง่ายนะครับเด็กๆธงชาติจำได้ง่ายเด็กๆจำนะครับ ต่อไปเลยก็คือประเทศลาว นะครับเด็กๆเป็นสมาชิกอาเซียนของพวกเราในวันที่ 23 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2540 นั่นเองนะครับ ธงชาติของเขาก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ต่อไปนะครับประเทศที่ 5 ประเทศมาเลเซีย เป็นประเทศสมาชิกในวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 นะครับ ประเทศ ธงประเทศของเขาก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ต่อไปประเทศอะไรครับเมียนมานะครับเด็กๆเขาเป็นสมาชิก อาเซียนของพวกเราในวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 เข้ามาพร้อมกันกับประเทศอะไรครับ ลาวนั่นเองนะครับเด็กๆเขาก็จะนะครับเด็กๆจำไว้ให้ดีนะครับธงชาติของเขา ต่อไปประเทศฟิลิปปินส์ ก็เป็นครับ เป็นสมาชิกอาเซียนเป็นผู้ก่อตั้งเลยครับประเทศนี้ก็มี เมื่อกี้คือประเทศอะไรครับอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียแล้วก็มาประเทศฟิลิปปินส์นะครับเด็กๆในวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 นะครับ ก็คือธงชาติตามนี้เลย ต่อไปประเทศ ที่ 8 นะครับเด็กๆก็คือประเทศสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์คืออะไรครับ ก็ได้เข้ามาเป็น ร่วมผู้ก่อตั้งก็คือมีประเทศอะไรอ่านย้อนอีกรอบครับอินโดนีเซีย มาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์ในวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 นะครับเด็กๆธงชาติของเขาก็อย่างนี้นี่เองนะครับ ต่อไปนะครับเด็กๆก็คือประเทศที่ 9 ประเทศไทยของเรานะครับเด็กๆก็คือในวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 ก็เป็นผู้ก่อตั้ง ทบทวนใหม่อีกรอบนะก็คือประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซียประเทศฟิลิปปินส์ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทย5ประเทศนี้เป็นผู้ก่อตั้ง สมาชิกอาเซียนนะครับ ต่อไปประเทศสุดท้ายก็คือประเทศเวียดนามนะครับเด็กๆประเทศเวียดนามก็ได้เข้าร่วมเป็นประเทศสมาชิกอาเซียนของเราในวันที่ 28 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2538 นะครับเด็กๆธงชาติของเขาก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเด็กๆเป็นไงบ้างครับเด็กๆจำธงชาติแล้วก็ระบายสีให้ถูกต้องด้วยนะครับเด็กๆต่อไปเลยนะครับเด็กๆไปดูเรื่องของแผนที่ อะไรครับเด็กๆแผนที่คือเป็นแผนที่ของอาเซียนของพวกเรา นะครับเด็กๆว่าประเทศ ไหนตั้งอยู่ที่ไหนบ้าง ติดกับประเทศอะไรบ้าง นะครับเด็กๆเราจะไปดูทางทิศเหนือก่อนเลยนะครับเด็กๆนะครับเด็กๆประเทศแรกเลยที่เราจะดูก็คือประเทศอะไรครับ ประเทศพม่าหรือประเทศเมียนมานั่นเองนะครับเด็กๆก็จะเป็นครับอยู่ทางฝั่งนี้ติดกับประเทศไทยของเรานะครับเด็กๆประเทศที่2คือประเทศไทย ประเทศที่3คือประเทศอะไรครับอยู่ทางอะไรครับ ทิศเหนือหรือทิศฝั่งอะไรครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยของพวกเราก็คือประเทศอะไรครับ ประเทศลาวนั่นเองนะครับเด็กๆต่อไปก็จะไปดูประเทศอะไรครับฝั่งทางด้านตะวันออกของประเทศไทยของพวกเราก็คือประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับเด็กๆฝั่งประเทศอะไรครับทางทิศตะวันออกของประเทศกัมพูชาก็จะเป็นประเทศอะไรครับ เวียดนามนั่นเองนะครับเด็กๆเวียดนามก็จะติดกับประเทศลาวเห็นไหมลูกฝั่งนี้ก็ติดกับประเทศ กัมพูชานะครับ ต่อไปไปดูทางทิศใต้หรือทางภาคใต้ของประเทศไทยเราก็คือประเทศ มาเลเซียนะครับเด็กๆประเทศมาเลเซียต่อมาทางทิศใต้ของประเทศมาเลเซียก็จะเป็นประเทศสิงคโปร์ประเทศเล็กๆฝั่งนี้นะครับเด็กๆนะครับต่อมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอะไรครับประเทศอินโดนีเซียก็จะมีเกาะน้อยใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับเด็กๆนะครับ อีกฝั่ง ทางทิศเหนือของประเทศอินโดนีเซียก็จะเป็นอะไรครับ ของประเทศมาเลเซียเหมือนกันนะครับเด็กๆนะครับก็ฝั่งในประเทศมาเลเซียในอะไร ส่วนหนึ่งของประเทศมาเลเซียก็จะเป็น ประเทศอะไรครับบรูไนดารุสลามครับเด็กๆเขาก็จะเป็นไงครับเป็นประเทศเล็กๆแต่ร่ำรวยไปด้วยน้ำมันนะครับเด็กๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นประเทศสุดท้ายคือประเทศอะไรครับฟิลิปปินส์ นะครับเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัด ครูเด่นก็ว่าเด็กๆควรจะทำอะไรครับเด็กบางคนครูเด่นว่าเด็กบางคนเนี่ย ทำเสร็จหมดแล้วแน่เลยใช่ไหมครับเด็กๆก็จะมีให้เด็กๆระบายสีนี้ก็มีใช่ไหมครับเด็กๆเด็กๆอย่าลืมอะไรครับ จดจำ ธงชาติแล้วก็สีธงชาติให้ได้ด้วยนะครับเด็กๆเพราะว่าเด็กๆจะเป็นครับบางคนครูเด่นรู้ว่ายังไม่รู้เลยว่าประเทศไหนเป็นประเทศไหนบ้างประเทศอะไรบ้างใช่ไหมครับเด็กส่วนเด็กๆบางคนจำได้ทั้งหมด10ประเทศแล้วก็ เป็นไปได้ใช่ไหมครับเด็ก สำหรับคลิปนี้ครูเด่นขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย